Eng on the Road วันนี้ปันปันพาเพื่อนๆมาที่ยอดดอยอ่างขาง เจ้าของฉายาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ท่ามกลาง temperature หรือว่าอุณหภูมิ 15 องศา โห เรียกได้ว่าเย็นสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าที่ปันปันทนหนาวเลยนะ ก็เพื่อที่จะพาเพื่อนๆมาชมความงามของยอดดอยแห่งนี้ไงล่ะคะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะเพื่อนๆ ว่าดอยอ่างขางที่เราเห็นในวันนี้ เมื่อ 50 ปีที่แล้วจะเป็นป่าเสื่อมโทรมที่เต็มไปด้วยไร่ฝิ่น หรือ opium แต่ด้วยแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า ช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา ช่วยชาวโลก นำให้ชาวไทยภูเขาที่นี่เลิกปลูกฝิ่น และหันมาปลูกผักผลไม้ขาย จึงเกิดโครงการหลวงแห่งแรกในประเทศไทยขึ้น เรียกว่าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนี่แหละค่ะ ตอนนี้บันบันอยู่ในอาคารแปลงกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบหรือว่าโรสนั่นเอง แต่ว่ากุหลาบที่นี่เป็นกุหลาบไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าเป็นกุหลาบสายพันธุ์เนเธอร์แลนด์ค่ะ ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย ไม่เชื่อก็ดูเองเลยค่ะ กุหลาบที่นี่ไม่มีหนามเลยค่ะเพื่อนๆ หนามหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า thorns ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อาคารไม้ดอกเมืองหนาว แล้วก็สวนบอนไซค่ะ ข้างหลังนี้นะคะก็จะเป็นพืชที่กินแมลงค่ะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า carnivorous plants ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะว่ามันจะมีฝาปิดอยู่ข้างบน แล้วก็จะมีของเหลวอยู่ข้างในค่ะ พอมีแมลงหรือว่า insect ตกลงไปเนี่ย ฝามันก็จะปิดอัตโนมัติเลยแบบนี้ ดูสิคะเพื่อนๆ ต้นไม้ต้นเนี้ยใบมันมีลายเหมือนตุ๊กแกเลยค่ะ ที่นี่มีน้ำพุด้วยนะคะคำว่าน้ำพุภาษาอังกฤษใช้คำว่า fountain โอ้โห และไม่ใช่แค่น้ำพุนะคะ ที่นี่ยังมีน้ำตกด้วยค่ะ น้ำตกนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า waterfall พันไม้เมืองหนาวต้องควบคุมอุณหภูมิและความชื้นค่ะคำว่าควบคุมภาษาอังกฤษใช้คำว่า control และก็คำว่าความชื้นก็ใช้คำว่า humidity หรือว่า dampness อันนี้ก็เป็นต้นเมเปิลหอมนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า fragrant maple คำว่า fragrant นะคะก็แปลว่ากลิ่นหอมค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นการบูนค่ะเพื่อนๆ ถ้าเวลาเราทุบมันนะคะ มันก็จะมีกลิ่นหอมออกมาค่ะ มันได้กลิ่นจริงๆด้วย ที่นี่ก็คือสวน 80 ค่ะ ไฮไลท์ของสวนนี้นะคะก็คือการจัดสวนแบบอังกฤษ ซึ่งเขาก็จะจัดให้ต้นไม้เนี่ยมันลดหลั่นกันลงมาตามไหล่เขาค่ะ นอกจากที่เราจะได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติ ในสถานีวิจัยไม้ดอกเมืองหนาวแห่งนี้แล้ว ปันปันยังแอบสังเกตเห็นนะคะ ว่ามีชาวไทยภูเขาเนี่ยมาขายกำไลสีสวยๆแบบนี้ค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าพวกเขามาจากไหน และกำไลเหล่านี้เนี่ยทำยากหรือเปล่า หาคำตอบด้วยกันอาทิตย์หน้านะคะ See you next week. Bye.
Thorn หนาม Temperature อุณหภูมิ Fountain น้ำพุ Humidity Dampness ความชื้น Fragrance กลิ่นหอม